เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กันของดีจึงมาบอกท่านมีสารอาหารคุณภาพมากมายเบอร์แกลนของดีแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใครสวัสดีครับ,รบเพื่อนรักและการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและแบรนด์แอมบาสเดอร์หญิงทิฏกาน ของเวอร์แพนมาติดตามผลการทํางานของนวัตกรรมใหม่3เกลือเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซสารทั้งชนิดน้ําและชนิดผงไฮเทคโนโลยีนะครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจพร้อมทั้งปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ น้องหญิงครับตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่7บ้านเขาทรายตําบลเปลี่ยนอําเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่สวนทุเรียนนะคะและสาวสวยข้างๆนี้ด้วยเป็นเจ้าของสวนเดี๋ยวอยากให้พี่สาวแนะนําตัวนะคะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไระชื่อพี่อนุมาเจษดารุมค่ะที่เล่นพิพิษค่ะ,คะขออนุญาตเรียกว่าพิพิษนะคะค่ะพิพิธเนี่ยนะคะปลูกสวนทุเรียนทั้งหมดนี้เนี่ยมีกี่ไร่คะแล้วก็มีกี่ต้นด้วยนะคะพี่สิ 3ไร่ค่ะและก็ประมาณ300ต้นค่ะ300ต้นและได้ข่าวมาว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา3ามเกร์เวิร์แพนแต่ว่าเป็นสูตรเดิม <Okay. S 1> นะคะอย่าที่จะให้พี่พิษ สามเกลอเวโวแพนค่ะนอกจากที่จะช่วยในเรื่องของการทําเกษตรแล้วนะคะยังมีความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นผู้บริโภครวมถึงสิ่งแวดล้อมนะคะการทําการเกษตรค่ะถ้าเรามีความรับผิดชอบนะคะสิ่งดีๆก็จะตามกลับมาที่ตัวเราแน่นอนนะคะและฝากไว้ด้วยค่ะตอนนี้นะคะมีของลอกเลียนแบบนะคะมีสินค้าที่ใกล้เคียงกันนะคะถ้าอยากที่จะได้ผลผลิตที่ดีลดต้นทุนเพิ่มผลกําไรนะคะต้องแนะนําค่ะหญิงเกษตรเท่านั้นนะคะก็จะมีโลโก้ที่เป็นผู้หญิง ใส่มงกุฎนะคะและที่สําคัญค่ะต้องมีหญิงที่ดการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ด้วยค่ะนั่นคือพลังจากหัวใจของแบรนด์แอมบาสเดอร์นะครับที่สําคัญครับอยากจะให้เชิญชวนเพื่อนพ้องมาร่วมกันในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์เพื่อจะรักโลกแล้วก็รักชีวิตตัวเองด้วยครับเชิญครับเมื่อก่อนใช้เคมีอยู่ต้นมันก็โซมคนทํามันก็อันตรายตอนนี้ กับมาฟื้นฟูกับ3ามเกลือเบอร์เพลนและก็รู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็ประทับใจคิดว่าก็จะใช้ตลอดไปแล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่เจอปัญหาอยู่ตอนนี้ก็หันมาใช้จุด อินรี Z. สามเกลือนี่คือสิ่งที่นักการเกษตรทั่วประเทศครับและทั่วไปเลยที่ทําด้านเกษตรกรรมนี่นะครับท่านที่เขาบอกครับสิ่งสําคัญที่สุดคือลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผล,ผลผลิตเพื่อชีวิตที่ปลอดภัยครับที่สําคัญอีกครับมันได้ผลกําไรและเกษตรกรรมไทยก็จะยั่งยืนทั้งเงินในกระเป๋าทั้งความยั่งยืนของพืชพันธุ์ทาญาหารที่สําคัญอีกครับมันใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจนี่คือพลังสําคัญของการเกษตรยุคใหม่ผมนะครับและแบรนด์แอมบาสเดอร์ขออนุญ,ญาตลาท่านไปก่อนพร้อมทั้งเจ้าของสวนที่ใช้แล้วเห็นผลจริง วันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้ามาพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีลาครับสวัสดีค่ะเว่าพันหญิงกษตเรใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเย้